สรุปให้พอดแคสต์ ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนยากเป็นง่ายด้วยการคิดบนกระดาษหนึ่งใบที่คนญี่ปุ่นใช้ Master One Page Summary ทุกคนเคยรู้สึกกดดันเวลาถูกสั่งให้สรุปงานไหมคะ เคยเครียดเวลาที่ deadline ของงานใกล้เข้ามา แต่ไม่มีไอเดียในการสรุปให้คนเข้าใจหรือเปล่า เคยอยากมีเครื่องมือดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตการทำงานง่ายขึ้นหรือไม่ เทคนิคการคิดบนกระดาษหนึ่งใบในเล่มนี้นะคะ ไม่เพียงช่วยให้ทุกคนทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง แต่ยังทำให้ทุกคนที่ต้องทำงานสามารถเรียบเรียงความคิดและสื่อสารได้ดีขึ้นในแบบที่คาดไม่ถึง และด้วยการคิดบนกระดาษหนึ่งใบนะคะ ทุกคนจะสามารถสรุปความเข้าใจเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ และมีตรรกะมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียน การทำงาน และทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะคะ มิ้นจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่า อะไรคือกระดาษหนึ่งใบนะคะ ในช่วงปี 1970 ญี่ปุ่นและอุตสาหกรรมรถยนต์เติบโตอย่างก้าวกระโดด จากกำลังซื้อภายในและภายนอกประเทศ คุณเคนยานากามูระนะคะ หรือหัวหน้าวิศวกรรถยนต์ผู้เก่งกาจในสมัยนั้น เขาต้องรับภาระพัฒนารถยนต์ถึง 3 รุ่นที่มีผู้เกี่ยวข้องหลายพันคน และเพื่อลดเวลาสื่อสารโดยยังคงประสิทธิภาพ เขาจึงได้นำ One Page Summary หรือว่าการสรุปลงไปในกระดาษหนึ่งใบนะคะ เข้ามาใช้ โดยให้ทีมงานระดับผู้นำทั้งหมดกว่า 50 คนจาก 3 โปรเจกต์ สรุปความคืบหน้าให้คนอื่นๆเข้าใจด้วยกระดาษหนึ่งใบ โดยใช้เวลาอธิบายคนละ 3-12 นาที ภายในครึ่งวันการประชุมอัปเดตความคืบหน้าโครงการ ก็จะเรียบร้อยค่ะ หัวหน้าทีมก็จะนำเอกสารอีก 49 แผ่นกลับไปอธิบายให้ลูกทีมฟังอีกทอดหนึ่ง สรุปให้ฟังที่มินพูดเมื่อกี้ก็คือ คุณเคนยานากามูระเนี่ยได้นำ One Page Summary มาใช้บริหารโปรเจกต์รถยนต์ 3 รุ่นในเวลาเดียวกันเพื่อให้ทันความต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสรุปลงในกระดาษ1ใบนะคะสำหรับทักษะสรุปเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 เสาหลัก 9 กระบวนย่อย ตามภาพเลยนะคะ ถ้ามีแนะนำให้ทุกคนไปดูสรุปหนังสือเล่มนี้ในเพจสรุปให้นะคะ search ชื่อหนังสือในเพจสรุปให้ได้เลย แล้วก็กดไปที่หน้า 5 ที่เขียนว่าทักษะสรุปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นภาพว่าทักษะสรุปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะไปอธิบายให้ทุกคนฟังทีละอันกันนะคะ ว่าเราจะสามารถสรุปเนื้อหายาวๆลงในกระดาษ1ใบได้ยังไง ขั้นตอนแรกค่ะ เขียนให้ใครนะคะ ทุกคนเคยเจอเอกสารที่อ่านแล้วงง อ่านแล้วพยายามคิดว่าเขาอยากบอกอะไรนะคะ หรือเปล่า ผู้สรุปเนี่ยเขาสมมติว่าเขาอยากพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่น และมีหลายคนที่เขาต้องสื่อสารด้วย ถ้าจะให้ภรรยาเข้าใจและตัดสินใจอนุมัติ เขาก็น่าจะต้องอธิบายทุกเรื่องที่ภรรยาอยากรู้ เดินไกลไหมใครออกเงิน อากาศเป็นยังไง ส่วนถ้าเขาจะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานให้ช่วยดูงานระหว่างที่ลาพักร้อน เพื่อนก็จะอยากรู้แค่ว่างานที่ค้างมีอะไรบ้าง ต้องส่งงานนี้ให้ใครเมื่อไหร่ แต่ถ้าเขาเอาเรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่นไปคุยกับลูกๆนะคะ เขาก็แทบไม่ต้องทำอะไรนอกจากบอกลูกๆว่าจะพาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ แล้วเด็กๆเนี่ยก็จะตั้งใจทำการบ้านตัวเองให้เสร็จ นับวันรอที่จะให้ป๊าพาไปญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทุกครั้งที่เริ่มทำเอกสารหรือสื่อสารเราต้องชัดเจนเสมอว่าเราจะคุยอะไรกับใครค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ใส่ใจชื่อค่ะ ถ้าทุกคนได้เข้าภาพยนตร์ไปดูหนังเรื่อง Star Wars เพราะอยากดูเจไดแต่ว่ากลับได้เจอตัวละครอื่นๆ โดยไม่เจอเจไดเลยจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าเรารู้สึกเสียดายเวลาแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องตั้งชื่อเอกสารให้คนไม่หลงเข้ามาอ่านเพราะเข้าใจผิดค่ะสำหรับเคล็ดลับของการตั้งชื่อที่ดีจะมีด้วยกันอยู่2ข้อนะคะ ข้อแรกคือการมี keyword หรือว่าคำสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหารวมๆของเอกสารนั้นๆค่ะ และข้อที่2คือ period เช่นรายงานผลประกอบการรถยนต์ปี 2019 กับรายงานผลประกอบการรถยนต์ปี 2018 เราอาจจะมี keyword เหมือนกัน แต่ว่าการใส่ระยะเวลาลงไปเนี่ย จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจกับกรอบเวลาที่เราต้องการจะสื่อได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ยึดถือประโยคสำคัญ ถ้าพูดได้ประโยคเดียวสำหรับประเด็นที่อยากสื่อสาร ทุกคนจะอยากพูดว่า อันนี้เป็นคำถามที่ทรงพลังที่จะช่วยให้ทุกคนได้ไอเดียคร่าวๆที่จะทำให้การสื่อสารครั้งนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะพูดในสิ่งที่คนฟังอยากฟังได้ดีขึ้น ผู้สรุปเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าครั้งหนึ่งในห้องอบรม มีพี่ท่านหนึ่งถามเขาว่าเซนเซผมจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องการทำมาตรฐานทำงานให้น้องๆที่เพิ่งเข้าบริษัทใหม่อ่านครับ ประโยคสำคัญที่เซนเซบอกพี่คนนั้นไปก็คือ มาตรฐานที่ดีจะทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น2เดือน อย่างนี้โอเคไหม ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ถ้าเราเป็นลูกน้องในทีมของคุณพี่ท่านนี้เนี่ย เซนเซก็เลยเขียนอย่างนี้ค่ะ น้องๆเนี่ยอาจจะอยากอ่านมากกว่า คือมาตรฐานที่ดีจะทำให้พ้นโปรได้เร็วขึ้น2เดือน ในมุมมองของเซนเซอ่ะเขาบอกว่าน้องใหม่อยากพ้นโปรเร็วเป็นประโยชน์ของน้องใหม่ ส่วนรุ่นพี่ไม่ได้อยากทำงานเร็วขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์ของรุ่นพี่ที่มาถาม ประโยคสำคัญเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนท่อนฮุกของเพลงจำง่ายฟังแล้วเข้าใจประเด็นรวม ตัดสินใจง่ายทำงานง่ายได้ประโยชน์ หาประโยคสำคัญให้เจอแล้วมันจะเปลี่ยนการสื่อสารครั้งนั้นให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตีห้องแบ่งกรอบค่ะ ถ้าถามว่าในบ้านเราควรมีห้องอะไรบ้าง เราน่าจะตอบกันว่าห้องน้ำห้องนอนห้องครัว ห้องนั่งเล่นนะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงห้องต่อไปนี้ ห้องผ่าตัดห้องทำคลอดห้องผู้ป่วย ก็น่าจะเดาได้ว่ากำลังพูดถึงโรงพยาบาลนะคะ แล้วถ้าจะบอกว่าบ้านโรงพยาบาลเท่ากับชื่อเอกสาร และห้องต่างๆในบ้านก็คือหัวข้อย่อยที่รวมๆกันแล้วทำให้เราเข้าใจได้ว่าบ้านนี้เป็นยังไงโรงพยาบาลนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างถูกต้องไหมคะ ห้องเนี่ยก็คือหัวข้อย่อย และหัวข้อย่อยที่เหมาะสมคือ ถ้าเป็นกระดาษ A4 3-5 หัวข้อย่อย แต่ถ้าเป็นกระดาษ A3 5-9 หัวข้อย่อยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบสมดุล ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้าบ้านสักหลังมีห้องผ่าตัดในบ้าน ห้องนอนเล็กกว่าห้องน้ำ มีมีดทำครัวในห้องนั่งเล่น คำตอบมันน่าจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับเอกสารที่อธิบายแล้วไม่รู้เรื่องมันก็คล้ายๆกันเลยค่ะ หัวข้อกับหัวข้อย่อยไม่สัมพันธ์กัน หัวข้อกับหัวข้อก็ไม่สัมพันธ์กัน ไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าสมดุลไม่ดีนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเอกสารที่ดีภาพใหญ่สุดคือชื่อ ไล่ลงมาถึงข้อมูลหรือว่า Data นั้นทุกอย่างจะสมดุลและสอดคล้องกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ เกื้อหนุนลำดับ ถ้าทุกคนไปงานแต่งและอาหารจานแรกที่มาเสิร์ฟคือของหวาน ต่อให้เราชอบกินแค่ไหนก็อดคิดไม่ได้ว่าเจ้าภาพคิดอะไรอยู่ ถูกต้องไหมคะ เนื้อหาที่ดีเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับลำดับที่ดีด้วยเช่นกัน ลำดับในการเล่าเรื่องหรือลำดับของหัวข้อย่อยนะคะ นอกจากจะเกี่ยวข้องกับตรรกะและเหตุผล เรายังสามารถใช้ใครมาช่วยจัดลำดับได้ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างที่เป็นลำดับนะคะ คือ ขึ้นด้วยบทสรุป 2 คือให้บทสรุปอยู่ท้าย และ 3 คือทุกหัวข้อจะต้องมีความสำคัญเท่าๆกันค่ะ ลำดับการเล่าเรื่องเนี่ยควรจะจัดให้ตรงกับผู้รับสารนะคะว่าผู้รับสารเขาต้องการอะไร แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็มาจัดลำดับนั้นให้เข้ากับผู้รับสารค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ มองก่อนเห็นนะคะ ทุกคนเคยเจอเอกสารที่ไม่ชวนให้อ่านกับเอกสารที่ตรงกันข้ามคือ ยังไม่รู้หรอกว่าข้างในเนื้อหาดีไม่ดี แต่รู้สึกว่าอยากอ่านมากๆไหมคะ อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกต่างกันได้ขนาดนี้นะคะ มีงานวิจัยด้านสมองชิ้นหนึ่งระบุว่าใน 1 วินาที สมองจะได้รับข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ 2 ล้านบิต แต่ที่มันสามารถนำมาประมวลผลได้จริงๆ มีเพียง 134 บิต หรือ 0.0067% เท่านั้นค่ะ ที่เราไม่อยากอ่านเอกสารที่ตัวหนังสือเยอะๆเป็นไปได้ว่าเพราะเราไม่รู้ว่าจะมองอะไรหรือว่าโฟกัสไม่ได้นั่นเองนะคะในเสี้ยววินาทีก่อนที่เราจะเข้าใจเนื้อหาของเอกสารนะคะมันจะเกิด2อย่างในสมองของเราคือมองหรือโฟกัสเห็นหรือตีความเข้าใจหรือสามารถรับรู้ความต้องการผู้ส่งสารได้หมายความว่าก่อนที่เราจะทำให้คนเข้าใจเนื้อหาของเอกสารได้อะค่ะเราจำเป็นจะต้องทำให้มีจุดมองที่เห็นได้ง่ายก่อนคือเห็นแล้วสะดุดตา ก่อนแล้วอยากอ่านมากๆเลย ข้อที่8นะคะเปลี่ยนงงเป็นง่ายค่ะเอกสารสวยไม่จำเป็นต้องอ่านเข้าใจง่ายแต่เอกสารอ่านง่ายเข้าใจง่ายมันมีความสวยงามในแบบของมันนะคะ อันนี้ทุกคนเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างกันบ้างเนาะ แม้ว่าจะมองเห็นง่ายมีจุดให้โฟกัสแล้วในเอกสารก็ตามแต่ถ้าวิธีสื่อสารของเราเข้าใจยากก็เปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีอยู่6วิธีที่จะเปลี่ยนงงเป็นง่ายเพื่อช่วยให้ทุกคนทำเอกสารออกมาได้อ่านง่ายค่ะ คือ 1 ใช้ภาษาที่เป็นสากล 2 เปลี่ยนให้เป็นตัวเลข 3 ทำให้เป็นแผนภูมิตาราง 4 จัดระเบียบข้อมูล 5 ทำข้อมูลกับพื้นที่ว่างให้พอดีกันและ 6 ใช้ตัวอักษรที่เข้าใจง่ายค่ะ เพราะเอกสารที่อ่านง่ายคือวิธีสื่อสารที่เข้าใจง่ายนั่นเอง และจะนำมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเข้าใจตรงกัน ถ้าเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของการสื่อสารเราสื่อสารเพราะต้องการผลลัพธ์อะไรบางอย่างเราอยากให้ผู้อนุมัติเราอยากให้เพื่อนร่วมงานสนับสนุนเราอยากให้ลูกค้ารับทราบปฏิบัติตามเราอยากให้น้องๆรับทราบเพื่อปฏิบัติตาม ผู้รับสารเนี่ยจะทำผลลัพธ์ให้เราได้เกิดจากความรู้สึก2แบบนะคะคือ 1 ทำให้เพราะต้องทำกับทำให้เพราะอยากทำ เราควรจะทำให้ผู้รับสารรู้สึกแบบที่2คือทำให้เพราะอยากทำนะคะ ฉะนั้นเอกสารที่ดีจึงต้องมี FOI ที่ย่อมาจาก Fact Opinion และ Inspire ค่ะ Fact ก็คือข้อมูลถูกต้องน่าเชื่อถือ Opinion ก็คือวิธีวิเคราะห์ถูกต้องทำงานด้วยง่ายและ Inspire คือวิธีสื่อสารดีสร้างแรงบันดาลใจอยากทำอย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าผู้รับสารเข้าใจตรงกับเราหรือเปล่าทั้งในแง่เหตุผลและความรู้สึกค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเปลี่ยนยากเป็นง่ายด้วยการคิดบนกระดาษ1ใบที่คนญี่ปุ่นใช้เดี๋ยวมิ้นสรุปให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะว่า9ข้อมีอะไรบ้าง3ข้อแรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับภาพใหญ่หรือว่าเป็นการกำหนดสิ่งที่ต้องการสื่อสารให้ชัดเจนจะมีอยู่3ข้อย่อยคือ 1 เขียนให้ใครค่ะ 2. ใส่ใจชื่อหรือว่าการตั้งชื่อเอกสาร 3. ยึดถือประโยคสำคัญเพราะว่าประโยคสำคัญเนี่ยคือท่อนฮุกของเพลง หัวข้อใหญ่ที่2คือใส่กรอบครอบหัวข้อหรือว่าการจัดลำดับการเล่าเรื่องให้มีตรรกะค่ะ หัวข้อแรกคือแบ่งกรอบนะคะ ที่มินยกตัวอย่างไปก็คือการจัดห้องในบ้าน ห้องในบ้านเนี่ยมันก็คือหัวข้อย่อยในเอกสารค่ะ หัวข้อย่อยที่2ตรวจสอบสมดุล คือมันจะมีตรรกะแล้วก็ให้คนอ่านติดตามได้ง่าย หัวข้อย่อยที่3เกื้อหนุนลำดับ ลำดับการเล่าควรจัดให้ตรงกับผู้รับสารนะคะ ว่าผู้รับสารเขาต้องการได้รับสารอะไรเป็นอย่างแรก และหัวข้อสุดท้ายคือ ร้องอ๋อใน3วิ คือการทำเนื้อหาให้น่าอ่านเข้าใจง่าย ประกอบไปด้วยหัวข้อย่อยที่1มองก่อนเห็น เอกสารที่น่าอ่านเนี่ยจะมีจุดให้โฟกัสค่ะ หัวข้อย่อยที่2เปลี่ยนงงเป็นง่าย เอกสารที่อ่านง่าย คือวิธีสื่อสารเข้าใจง่าย และหัวข้อย่อยสุดท้ายเข้าใจตรงกัน เอกสารที่ดีจะต้องมี FOI Fact Opinion และ Inspire ค่ะ สร้างความรู้สึกให้ผู้รับสารอยากทำนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย